ไอ้น็อต มึงอยู่ไหนไอ้น็อต
เฮ้ย ตกใจ dialogue โคตรยาวครับซีนนี้ โดยเฉพาะผม ดีนะมีไมค์มีบทให้อ่าน
ดีนะมีไมค์มีบทให้อ่าน
มีคนฝากความคิดถึงถึงพวกมึงด้วยนะเว้ย
เริ่มจากไหนนะสุ
นี่แหละ อันนี้ตัดออกเลย
ออกเลยเหรอ
ตัดออกเลย เป็นคิดถึงว่ะ มีคนฝากความคิดถึงถึงมึงด้วยนะเว้ย
คนในอพาร์ตเมนต์ทุกคนคิดถึงหมดเลยนะเว้ย รวมถึงกูด้วย
ไอ้น็อต